หากคุณหาร้านรับสปาหมวก อุปกรณ์ safety อื่นๆ ทำความสะอาดทั้งนอกและใน อบโอโซน ขัดริ้วรอย เคลือบบำรุงสี เคลือบบำรุงหนัง สามารถติดต่อได้ที่เพจสปาหมวก and อุปกรณ์ safety ต่าง by รีช็อปอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม <laughs> ครับผมไม่ลืมครับผมไม่ลืม ไปแล้วเด้อ โอ้โหน้ำกระเด็นมานี่เลยพี่ น้ำกระเด็นเลยอะ น้ำกระเด็นเลยตะเกีย น้ำเข้าท่อแน่ๆระวังน้ำกระเด็นเด้อ เอา ดับ ขอบคุณครับ ป้าเขาก็ให้ที่พักพิงหลบฝนนะครับผมก็ใจดีครับขอบคุณมากเลยนะครับผม ไปไปกันต่อ ไปเลยไปเลย ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับผม โอ้โหไม่สารเลยนะครับผม มันจะตกอีกปะเนี่ย เหมือนตกอีกรอบแล้วนะครับผม ตกอีกแล้วครับผม อะไรวะ อย่าเพิ่งตกท้อ อ๋อตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม โอ้โห ตรงนี้น้ำนองเลยนะ โอ้ฝนตก แต่ผมเช็ดกล้องให้บ่อยๆนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เบาหน่อยนะครับผม <laughs> หมาน้ำหมาน้ำ โอ้ เปียกฝนกันปะล่ะ อ๋อ มีตั้งเต็นท์ด้วยนะครับผม โอเคก็ถึงเวลาที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห อย่าไปใกล้มากเดี๋ยวตก ตกได้ตกดีจริงๆด้วยล่ะ
เหมือนจะหยุดดีแล้วนะมามาหนักอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
ขี้งัวเปล่าวะ
เออ ใช่พี่ เต็มหลังเลยวะเนี่ย
ขี้งัวเปล่าวะ
เต็มหลังไหม
เออขี้
น่าจะใช่ ติดหลังปะ
ไม่ไม่มีพี่ไม่มีที่หลังพี่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เขาไปเหยียบตอนไหนวะ
ข้างหน้าเนี่ยพี่
อะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปล้าง
ไปโดนตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ เหยียบขี้วัวเฉยเลย ไม่รู้ได้ถ่ายไหม
โชคดี
<laughs> เหยียบระเบิด
โดนอยู่คันเดียว
เออ ขี่มาตั้งหลายคันโดนอยู่คันเดียว บาปกรรมชิบหายเลย ทางนู้นไปไหนอ่ะ พี่
ลงไปบ้านคุณพ่อพี่
ลงไปซอยแปด
ใช่เหรอลงไปได้ด้วยเหรอทางเนี้ย
ลงไปได้
ก็ทางขึ้นมา
แต่ว่าทางไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
มันคุกคักคุกคัก
แต่เรามายืนตากฝนอะไรกันเนี่ยเราเนี่ย แต่มันอั้นพี่ แต่ก็ไม่ไกลนะนึกว่าจะไกล
ไม่ไกลไม่ไกล
ถ้ามาตอนแดดออกตรงนี้จะโอเคเลยสี่ห้าโมง
เชียงใหม่อะบอกด้วย
ขึ้นดอยขึ้นดอย
ไปเปล่าวิ่งขึ้นเขากันไหม
เนี่ยพี่ ขึ้นเลยเนี่ย
ไม่เนี่ยวิ่งไปดิจะขี่รถไปทำไมเรา
แต่เราจะไม่เป็นไรจริงๆเรายืนตรงนี้
โมอยากได้เนี่ย
หรือไป พักบ้านผมก่อนไหม
อยากได้
เอาไงอะพี่
โหนี่มันตกหมดเลย
ไปพักบ้านผมก่อนก็ได้นะ
น้องโมโหมากกว่า
ทำบ้านพี่เขาก่อนไหม ได้หมดอะพี่
เราไปเลยก็ได้นะ
ไม่ <laughs> ต้องจุดบุหรี่แล้วพี่
ไปเลยก็ได้นะ
ใช่ ฝนมันตกอะไม่ใช่อะไรหรอก รอบตัดสิรอบตัด <laughs>
แล้วก็มันมีเซเว่นอยู่ใกล้ๆเนี้ย
ตัดเลย
โอ้ พ่อของของเหนือตาตกพ่อเดิม
กลับกันง่ายเกิน <laughs> ทำไมกลับรถกันง่ายจังอะ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปพักบ้านพี่ไอกันนะครับผม โอ้ยน้ำกระเด็น น้องบอกเบิ้ลหน่อยนะ โอ้ยมันตกใจหมด ก้าถนนโล่งนะครับก็เบิ้ลได้นิดหน่อยนะ น้องขอมาก็จัดให้ ไปเดี๋ยวไปพักบ้านพี่ไอซ์กันก่อนนะครับผม โอ้โห กล้องผมนี่มีแต่น้ำ ไปครับผม เราไปพักบ้านพี่ไอซ์กัน พักหลบฝนนะครับไม่ใช่อะไร เราไม่ใช่คนท้องถิ่นนะครับ ต้องเบาหน่อยนะเวลาโค้งเวลาอะไร ทำไมผมเวลา เบรกแล้วมันชอบบานวะ เลี้ยวขวานะผม แกจะพาไปเชือดปะเนี่ย เอ้ยตกใจนึกว่างู บรรยากาศดีอยู่นะถ้าฝนไม่ตกอะ ตอนนี้ชุ่มฉ่ำหมดแล้ว เฮ้ย หมาป่าเต็มเลยนะครับผม รถผมไม่เหยียบขี้วัวใหญ่เลยมากันตั้งห้าคันผมเหยียบอยู่คันเดียว โคตรบาปเลย เหยียบระเบิดนะครับผม ไป โอ้ยไก่ทอดปลาเค็มเนาะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับผม มายืนคุยโทรศัพท์ในตากฝนเนี่ยเดี๋ยวก็ฟ้าผ่า เลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัย เลี้ยวก็ยากเกินรถ โอ้โหหลุมหลุมหลุมไม่ใช่ลูกระนาด ตกใจนึกว่าหลุม บ้านผ่อนแปดสิบแปดบาทยี่สิบสี่เดือน โอ้โหน้ำ ดีดยันหัว ด้วยแบบนี้ทำหน้าดิ กองจองกองจอง โอ้โห หลังเปียกหมด ดีนะรองเท้าแตะคนอื่นใส่ผ้าใบหมดใส่รองเท้าแตะ โอ้บ้านหลังนี้สวยๆนะ ปาด หมู่บ้านแปดแปด จะไม่รบกวนเขาเหรอวะเนี่ย ไปเลย ก่อนครับ โอ้ พี่ลิฟไปไหนวะ เอ้า แกไม่เข้ามา บ้านสวยด้วยนี่ เหมือนจะเริ่มทำด้วยนะครับผม โอ้ สวยนะบ้านสวย อัช
แล้วมันก็หยุดตก